แหมวันนี้ก้อยเนื้อเด้อพี่น้องเด้อวันนี้ เนื้องัวสดๆใหม่ๆเลยพี่น้อง สามสิบกี่ตับพี่น้อง พี่ว่าจะปรุงให้ดูเด้อพี่น้องเด้อ สูตรพี่อ้วนมันจะมี เกลือช้อนชาหนึ่งพี่น้องเกลือเด้อ แล้วตามด้วยอัน พริกป่นเลยพี่น้องเลย สูตรที่พี่อ้วนทำแหละ พริกพริกช้อนหนึ่ง แล้วก็ตามด้วยข้าวคั่วเลยพี่น้องข้าวคั่วก็ต้องช้อนหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ เนื้อครึ่งโลนี่ใช่ตรงนี้เลยพี่น้อง แล้วก็ ผงเนื้อก็ช้อนชาหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ ผงอะไรที่นี่น้ำน้ำปลาสักหน่อยพี่น้องพอได้กินเนาะพี่น้อง ที่นี่ แต่พี่ว่าจะ ตามด้วยเลือดเด้อพี่น้องเด้อ พี่ว่าจะพี่ว่าจะร้อยเลือดเด้อพี่น้องวันนี้ ใส่เลือดลงไปเลยพี่น้อง ใส่เลือดลงไปเลย ใส่เลือดลงไปแล้วทีนี้พี่ว่าจะอัน เพียเด้อพี่น้องเด้อเพียขมๆลงไปเลย เพียลงไป ตัวเดียวโคเล่เลยพี่น้องนี่ คลุกเข้าให้เข้ากันเลยพี่น้อง อาหารอีสานพี่น้อง ก้อยงัวพี่น้องก้อยร้อยเลือด สูตรพี่อ้วน โอ้หอมข้าวคั่วเลยพี่น้อง เราได้ตรงนี้แล้วปุ๊บนี่ นี่พี่น้อง หอมผักชี สะระแหน่ลูกโดดลงไปเลยพี่น้อง สไตล์พี่อ้วนมันจะแบบนี้แหละพี่น้อง สไตล์พี่อ้วน พี่น้อง คลุกเข้าเข้ากันเลยพี่น้อง นัวแซ่บเลยแหละพี่น้องเลย พี่น้อง สีสัน สีสันน่าทานมากเลยแหละพี่น้องเลย พี่น้อง ดูเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ข้าวเหนียวตุ้ยเนาะพี่น้องเนาะ กับแกล้มก็ดีเด้อพี่น้องเด้อเผาผ่องจวดลงไปโอ้ อย่างสุดยอดเลยแหละพี่น้องของแซ่บของอาหารอีสานบ้านเฮา แซ่บแซ่บน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อวันนี้เด้อ ดูพี่น้องดู สีสันเขา น่ากินมากเลยแหละพี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้องเด้อมาจวดน้ำพี่อ้วน รับประกันแซ่บมากเลยแหละลูกโดดลงไปจวดลงไป ผักหลากหลายเลยพี่น้องเลยวันนี้จวด มามามาพี่น้องมาสวัสดีพี่น้องทุกท่านเด้อวันนี้มา พี่น้องมา ได้ก้อยวันนี้พี่น้อง บะเขือพี่น้อง นี่บะเขือ พี่น้องผักกาด ตะแหน่ กาด ขาวผ่องพี่น้องกินก้อย รอเลือดมันต้องขาวผ่องก่อนพี่น้อง ปื๊ดลงไปเลยพี่น้องขาวผ่อง จวด อืม ว้า พี่น้อง โอ้ยสุดยอดเลยแหละพี่น้องเอ้ย ตรวจเข้าไปเลยพี่น้องคำนี้ไงเลยพี่น้องอืม อืม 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 จวดจริงพี่น้องจวดจริง มันต้องใส่กับขาวผ่องพี่น้อง มันต้องเข้ากัน อาหารอีสานอาหารก้อย ก้อยร้อยเลือดพี่น้อง ขมอมล้ำเลยพี่น้องแซ่บมาก อืม อืม บะเขือปลอดสารพี่น้อง อืม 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 แซ่บมาก มือมือมือ เหงื่อแตกเลยพี่น้องเอ้ย อืม มันต้องเจอกับขาวผ่องพี่น้อง ท่านที่มาท่านนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องทุกท่านเลยครับ เมนูอาหารอีสานนี่ แซ่บมาก ท่านที่ ไม่กินดิบก็เอาไปขัวเด้อพี่น้องเด้อ ขัวกินก็ ขัวสุกก็แซ่บเพื่อกันแซ่บมาก เอ้ยพี่น้องเด้อ โอ้เหงื่อแตกเลยพี่น้องเจอลูกโดด อืม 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 ครับ กรอบกรอบพี่น้องกรอบแซ่บ โอ้ย รสชาติแซ่บนัว เอาจะกึบก่อนพี่น้อง เอาจักเบรกพอ อืม ของแท้พี่น้องของแท้ สุดยอดแต่เนื้อง่วยเลยพี่น้องเอ้ยก้อยเนี่ย อาหารอีสานแซ่บมาก อืม เจ้าได้ชิมฝีมือผมเจ้าจะติดใจ แซ่บเลยแหละพี่น้องเอ้ย เจอบักขาวผ่องบักสองเศร้าเข้าไปนี่ปุ้ย เข้ากันคักเหงื่อแตกจวด อืม อืม ผักกาดก็งามงามพี่น้อง อืม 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 เดี๋ยวมาก้อยนี่เว้ย แซ่บขนาด